เสี่ยโพธิ์ทำอะไรอ่ะ กินอะไรน่ะ
มาม่าเผ็ด
กินมาม่า ถ้ากินหมดแล้วยังไงนะ
ไปได้เลย
ฮะ
ไปเลยเลย
ได้เล่นแท็บเล็ต
ยกไง
โอ้ยไม่เอา โอ้ต้องหมดเลยเหรอ แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหใส่ไข่ด้วย มาม่าอะไรน่ะ เขาเรียกมาม่าอะไร มาม่าเกาหลีเหรอ เออ โอ้โห อร่อยไหมครับ ไม่ต้องหมดก็ได้ อิ่มแค่ไหนก็หยุด เออ มันมีข้อแม้ใช่ไหม เก่งมากๆเลย กินมาม่า
หนูเป็นคนที่เคี้ยวเร็ว
โอ้เป็นคนที่เคี้ยวเร็ว
น้ำเย็นด้วย
ฮะ
น้ำเย็นด้วย
น้ำเย็นด้วย อร่อยอร่อยมาก เอาซ่อมดิ เอาส้อมใส่ปาก เอาส้อมม้วนใส่ปาก เออ เออ เอาก้มลง เออ โอ้โห กลัวไหม กลัวไม่ได้เล่นแท็บเล็ตทุกคน โอ้โห เอาม้วนม้วนม้วน สุดยอดจริง โอ้โห แล้วเสี่ยโพว่าจะหมดไหมเนี่ย ฮะ หมดเหรอ โอ้ กินยังไงให้มันเผ็ด <laughs> เผ็ดหน่อยหนึ่งเหรอ ตายละ ตายละ ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงแม่บู เผ็ดก็เผ็ด แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
ไม่ร้อนร้อน
อ๋อ มันร้อน กลัวไม่ได้เล่นแท็บเล็ต
แต่เห็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึง โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่เนาะ เด็กเนาะ
กินเห็ดเยอะได้ไปโรงพยาบาล
ฮะ
กินเห็ดเยอะได้ไปโรงพยาบาล
กินเผ็ดเยอะให้ไปโรงพยาบาล ใครบอกอ่ะ โอ้ เผ็ดจริงๆนั่นเนี่ย โอ้ย สะดุ้งใจ โอ้ย สะดุ้งใจยะบูเหย
เผ็ดก็พอลูก
เผ็ดก็ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวค่อยกินข้าวต้มเอา
เผ็ดก็ไม่ต้องกินแล้ว โอ้ย กลัวไม่ได้เล่นแท็บเล็ต <laughs> เออ เอาบ๊ายบายกันเจ้าโฮ บ๊ายบาย